ในที่สุดเราก็เอาอาวุธ10หางมาใช้ได้แล้ว ว้าว ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับโดนัทนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนบั๊กอาวุธ10หางนะครับผมที่อยู่ในตรงนี้เนาะพวกอาวุธพวกนี้นะครับอาวุธไม่รู้อันไหนนะครับเป็นอาวุธ10หางนะครับสอนบั๊กแบบเอามาใช้ skill Q ได้นะครับแบบเราใช้สัตว์หางตัวอื่นแบบใช้ skill Q ได้นะครับ ใครที่รู้แล้วก็ปิดคลิปไปนะครับใครที่ยังไม่รู้ก็ดูต่อนะครับแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมมุ่งหน้าสู่ 5,000 sub นะครับผม ก็2อย่างนะครับที่เราต้องมีนะครับก็คือเนตรอะไรก็ได้นะครับผมเป็นพวก เนตรเนี่ยเป็นพวกเนตรตากบเนตรพวก เนตรวงแหวนนะครับ เนตรมังกรอะไรนะเนี่ยเนตรอันนี้นะครับ หรือเนตรอิทาจิเนตรใหม่ก็ได้นะ หรือจะเป็นร่างก็ได้นะครับเป็นร่างพวก ร่าง skill พวกนี้นะครับเดี๋ยวลองดูก่อน นี่ผมไม่เคยทำนะ แล้วอย่างที่2นะครับคือมี10หางนะ โอเคนะครับ10หางนะครับต้องมี10หางก่อนนะไม่งั้นใช้ไม่ได้นะครับ อย่างแรกนะให้เราเปิด C ไปก่อนนะครับ แล้วเราก็ ใช้10หางนะ ปั๊บใช่ป่ะ แล้วเราก็ปิด10หางนะครับผม อาวุธมันก็จะยังอยู่นะครับเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นตัวอะไรก็ได้นะที่เราจะเอาไปนี่นะครับนี่มันเป็นการบั๊กง่ายมาก แบบไม่รู้นะครับว่าคนอื่นไม่รู้ว่ามันจะ รู้หรือเปล่านะครับ นะนี่วิธีการบั๊ก10หางนะครับก็ง่ายๆไม่ใช่วิธีการบั๊กอาวุธ10หางนะ นี่ก็ถือว่าอะไรก็ได้ที่เอามาใส่ skill C ได้อะนั่นแหละนะคืออะไรก็ได้ที่เอามาใส่ skill C ได้อะครับ เช่นพวก ไออันนี้ก็ได้นะ ไอนี่นะครับเซนจูนะ เซนจูอะไรก็ได้ที่ใส่ skill C ได้อะอันนี้ก็น่าจะได้นะแต่พี่ยังไม่มีนะครับ โอเคนะครับผม ก็คลิปนี้มีประโยชน์กับใครหลายคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมขอกันคนละไลค์ขอกันคนละ Subscribe ก็พอนะครับผม ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ